วันนี้ซาโจจะมา เอาตับห่าน Good Liver จากฝรั่งเศสนะครับ ปกติเราจะไปกินเป็นซูชิ ไปกินเป็น ซาซิมิ ไปกินเป็นสเต็ก วันนี้ผมจะเอามาทำเป็นเทมปุระ เราจะทำสองแบบนะครับ แบบหนึ่งเราจะทำแบบ ชิ้นยาวหน่อย และอันนี้เราจะทำเป็นแบบคำๆเลยนะครับ ตามมาดูนะครับว่ามันจะน่าทานและอร่อยอร่อยขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ เราจะคลุก ใส่แป้งนะครับ อ่า นี่แหละฮะ ดูนะครับ น่าจะขายดิบขายดี ดูหน้าตาคนทอดก็น่าอร่อยอยู่แล้วอ่ะอ่ะมาดูเลย อ่า น้ำมันโอเค โอเคไปเอาเลย
เก่งแล้วค่ะน้ำมันเผ็ดอ่ะ
อ่ะ จุ่มลงหมดแล้วแหละ ลงทีเดียวเลย มาดูกันนะครับ เผื่อท่านเบื่อการกินตับห่านหลายรูปแบบ เรามาดูการทอดของเรา อ่ะ น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับ พอดีไหม
ดีค่ะ
พอดี อ่ะ ลงเลย ดูนะครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม โฟยกราเทมปุระนะครับ เสิร์ฟร้อนๆนะครับ ที่ไฮโซซูชิของเรา มีที่เดียวในประเทศไทย บอกได้เลยว่าที่เดียวในประเทศไทยจริงๆ เรามาดูกันนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ท่านจะได้กินโฟยกราเทมปุระนะครับ ดูกันนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับ ย้ำไม่มีใครทำนะครับ โฟยกา เทมปุระอ่ามาดูกันเลย ดูดูดู ดูนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นแล้วครับ ไม่มีใครทำไซโจ้ทำแล้วอร่อย ถึงเอามาแบ่งปันมาแชร์ให้ดูนะครับ เอาละครับ แป้งเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะ โอ้ย น่าทานมากเลยครับท่านผู้ชม
จะกรอบๆนะคะ
อื ม สุดยอดแล้ว
กรอบนุ่ม
สุกแล้วนะครับ อ่ะมาดูกัน อ่า ดูนะครับท่านผู้ชม หอมเลย สีเหลือง เหลืองทองกรอบๆนะครับ อ่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาดูกันนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราจะแต่งใส่จานแล้วจะไปชิมกันดู นะครับ เดี๋ยวสโจ้จะหั่นให้ดูแล้วว่าน่าทานขนาดไหน โอ้ ท่านผู้ชมครับ ต้องมาสั่งลองดูกันแล้วล่ะครับ โฟยกาเทมปุระ เจ้าแรกในเมืองไทยนะครับ ที่ไฮโซซูชิเริ่มขายวันที่หนึ่งนี้นะครับ